สิ่งที่ทุกคนจะเห็นต่อจากนี้เป็นเทคนิค PUBG Mobile ที่จะทำให้คุณเก่งได้เพียงแค่ 1 คลิกเท่านั้น สวัสดีครับผมทุกคนครับ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำเทคนิคที่ทำให้ทุกคนเก่งขึ้นในเกม PUBG Mobile ครับเป็นเทคนิคที่ทุกคนควรจะเอาไปใช้โดยการตั้งค่าเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่คำว่าตั้งค่านะครับตรงมุมซ้ายของจอครับเมื่อเข้ามาที่ตั้งค่านะครับมองหาคำว่าควบคุม
Okay.
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับมองไปที่มุมซ้ายของจอจะมีคำว่าควบคุมขั้นสูงครับให้เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับเลื่อนลงมาเรื่อยจะเจอคำว่าฟีเจอร์ช่วยเหลือนะครับตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับผมมันจะอยู่ใต้คำว่าช่วยเล็งนะช่วยเล็งเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงครับมันไม่ได้สำคัญอะไรมากเรามองลงมาข้างล่างครับจะเขียนคำว่าทำสัญลักษณ์ตำแหน่งโจมตีโดยอัตโนมัติตรงนี้สำคัญนะครับผมวันนี้ผมจะบอกเทคนิคตรงนี้เลยครับก่อนที่เราจะไปบอกเทคนิคกันให้ทุกคนกดเปิดกันก่อนนะถ้าเกิดใครปิดอยู่ให้กดเปิดเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมไปดูกันครับว่ามันจะสำคัญยังไงสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาดพร้อมกับมีของแถมต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยดูฉากนี้ดีๆนะครับแล้วทุกคนจะเห็นความมีประโยชน์นะครับของเจ้าที่เราไปกดเปิดเมื่อกี้ไอ้ทำสัญลักษณ์เมื่อกี้มันจะมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวทุกคนดูฉากนี้ดีๆนะครับ อะไรอะมอไซค์อ๋อมอไซค์ อะไรอะเอ้ยเอ้า อ๋ออยู่นู่น โอ้ยิงสั่นเป็นเจ้าเลย เจอระเบิดเจอระเบิดอย่างเงี้ยเจอระเบิด เอาไปเลยลูกนี้คัดเน้นๆจากบางปะกงนี่ไงล่ะ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนมองเห็นไหมครับว่ามันสำคัญยังไงนะดูภาพช้ากันดีกว่าครับในตอนนี้นะผมเดินเข้าไปเนี่ยมองหาตำแหน่งศัตรูไม่เจอเลยคือยิงมั่วมากยิงใส่กองฟางยิงใส่รถมองตำแหน่งไม่ออกว่าอยู่ตรงไหนครับแต่พอเราเปิดมาครับทุกคนดูคุณสมบัติของมันก็คือนะครับเวลาเพื่อนเราหรือว่าตัวเรายิงศัตรูนะครับมันจะขึ้น mark ชัดเจนเลยครับคือแบบโอ้โหใครยิงตรงไหนอยู่หลังต้นไม้หลังพงหญ้าถ้าเกิดว่ายิงโดนแค่นัดเดียวก็ตามนะครับ mark จะขึ้นชัดเจนเลยไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าเพื่อนเรายิงเห็นไหมครับว่าขึ้นบอกเลยว่าตรงนี้อยู่ตรงนี้ทำให้ผมสามารถปาระเบิดเก็บศัตรูได้นั่นเองนะครับผมถ้ายังไม่ชัดเดี๋ยวดูอีกฉากหนึ่งครับมาดูฉากนี้กันบ้างครับตอนนี้ผมเห็นศัตรูวิ่งลงน้ำไปนะแต่ว่าผมมองไม่เห็นนะว่าเขาว่ายไปตรงไหนแล้วนะครับคือศัตรูเนี่ยมันว่ายลงไปในน้ำเราจะมองไม่เห็นนะครับถ้าเกิดเราปรับภาพสวยเกินไปนะแต่ถ้าภาพต่ำเนี่ยเราจะมองเห็นครับคราวนี้ผมพยายามจะสโมกครับเพื่อให้มองเห็นศัตรูนะแต่ว่าทุกคนดูนี่ครับ
Marked a location.
เห็นไหมฮะนี่คือความมีประโยชน์ของการเปิด mark นั่นเองนะครับใครก็ตามครับว่าจะเป็นเราหรือเพื่อนยิงเข้าไปเนี่ยคือเราสุ่มไปได้เลย mark อยู่ตรงไหนเราสุ่มไปเลยครับยิงไปปั๊บรับรองว่าโดนแน่นอนต่อให้ไม่เห็นก็ตามนะครับยังไงลองเอาไปตั้งค่ากันดูนะผมเชื่อว่าทุกคนจะเก่งขึ้นได้จากการตั้งค่านี้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันดีกว่าครับว่าจะโหดจะมันจะฮาแค่ไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเราไปดูคลิปกันได้เลยครับโอ้โหดีจริงๆนะลองไปตั้งค่าครับแนะนำเลย เอาละครับทุกคนด้านซ้ายเรามี2ตัวด้านขวาเรามีชิปเป่งแล้วมันวิ่งออกซ้ายแล้วใครเนี่ยเดี๋ยวไม่มีปืนมี snipe บัก ไม่มีปืนไม่ปุ้ยเพื่อนล้มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำโอเค อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับมุมไม่มีฮัลโหลฮัลโหลอุ้ยเสียง reload หลอกไปหนึ่งทีมา นี่ไงล่ะโดนแมลงบินตอมมาสิ โดนแมลงบิน ตอมละสิหายไปซะสวัสดีเจ้าบอท เรียบร้อยเอ้ยใครขวนเอ้ยเดี๋ยวโดนหรอก เกาะสองด้านนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย ใครอะ
Please recall me.
นี่ไงล่ะมาแอบหลอยอะไรครับมาแอบหลอยอะไรครับ เบอร์3เรามาแล้ว ไม่มีสคารับละสิท่าเดี๋ยวเราอุ้ยเฮ้ย อ้าว อ้าวพ่อหนุ่ม
Awesome.
ขยับแบบนี้โอ้โหอยู่เฉยๆก็รอดแล้วเปลี่ยนคูเป้กันดีกว่าครับทุกคนอุตส่าห์ซื้อ skin มาขับอุ้ยเอ้า เดี๋ยวเบอร์2เอ้า มีคนตรงนั้นเหรอเรามาแล้วเบอร์2เรามาแล้วอุ้ย แป๊บนึงนะเบอร์2ขอเวลา <laughs> คือ <laughs> มันล่อตาล่อใจอะแป๊บนึงนะ รอบเดียวรอบเดียว
Enemies ahead.
น็อกไปหนึ่งกำลังไปเพื่อนกำลังโอ้โหโดนซ้ำ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปช่วย มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วอุ้ย กำลังยิงบอทอยู่เลยกำลังยิงบอทอยู่เลยมานี่มานี่มานี่มา นี่ไงเก็บของโชว์ไปซะระเบิดระเบิดดักระเบิดดักมาหรือเปล่าอุ้ย ทำอะไร จะทำอะไรผมจะทำอะไรผมเคลียร์เสร็จและซื้อของครับผมทุกคนตอนนี้เป็นร้านลดราคาอุ้ยคูณ6 10 บาทเอาไปเลยดีกว่าไหนๆกันไหนๆละรอบนี้ผมจะเล่นเป็นคูณ6 M7 แบบไม่ปรับ scope เอาว่ะ challenge ตัวเองกันหน่อยฮะเพื่อนน่าจะฟาร์มอีกสักแป๊บครับผมว่าในขณะที่เรามีชีวิตเนี่ยเดี๋ยวเราแบบไปใช้ชีวิตกันดีกว่า น่าจะ ได้ไข่สัก 2-3 ตัวมั้ง Let's go กันดีกว่าฮะทุกคนอุ้ยเอ้าเอ้า เอ้า ตีอะไร F7 แบบไม่ปรับ scope สั่นเป็นเจ้าเลยอุ้ยด้านหลังก็มีเหรอนะ mark ขึ้น อุ้ย ไม่ตายเหรออะไรอะมอไซค์อ๋อมอไซค์ อะไรอะเอ้ยเอ้า อ๋ออยู่นู่น โอ้ยิงสั่นเป็นเจ้าเลย เจอระเบิดเจอระเบิดอย่างเงี้ยเจอระเบิด เอาไปเลยลูกนี้คัดเน้นๆจากบางปะกงนี่ไงล่ะ อย่ามาสู้กับผมบอกผมนี่ระเบิด แบบแม่น หายไปซะเพื่อนโอ้ หมวกหนามนี่มันเท่เหมือนกันนะแบบว่าใส่แล้วรู้สึกแบบว่ามีพลังอ่ะเหมือนแบบเติมมาเยอะอ่ะคือแบบเท่สุดๆอ่ะบวกกับชุดเอ้ย โคตรเจ็บ คือ อย่างเจ็บอะคือผมพูดเลยว่าอย่างเจ็บ อุ้ย
Watch out!
อุ้ย มีมาเป็นตี้มีมาเป็นตี้แล้วเรา buggy ปะดุม
Enemies ahead! Marked a location.
เอาวะเอาวะอุ้ยโอ้โหซ้ายก็มีซ้ายก็มีเฮ้ยเปิดจุดอย่างนี้อยู่ตรงกลาง
Marked a location.
แล้วโอ้โหปืนใหม่ด้วยปืนอาร์มเสียงใครขับรถโอ้โหผ่านไปได้ไงผ่านไปได้ไงโอเครอดพ้นรอดพ้นผมซัดริมน้ำละ เพื่อนมาโอเค ไม่ใช่ว่าเราเดินไปแล้วไปเจอคนดักอยู่ด้านหน้าไม่เอานะโอ้ยเจี๊ยบ เอาละเอา เอาโดนเอาโดนไม่ไงซ้ำไปหนึ่งทีเอาไป 3-4 เมตรโอ้กูเกือบตายกูเกือบตายกูเกือบตาย เฮ้ยเดี๋ยวนะมีซ้ายตัวหนึ่งซ้ายยังอยู่เอาซ้ายลงเอา
Marked a location.
โอเคเดี๋ยวละมา ไหนวะ เฮ้ยปรับภาพสวยมองไม่เห็นนะนี่ไงสโมกไปก่อนเพื่อให้สโมกมองเห็นศัตรูถ้าปรับภาพต่ำจะเห็นนะปรับภาพสูงแบบผมมองไม่เห็นครับเฮ้ย เพื่อนปรับภาพต่ำแน่นอนมองเห็นคนในน้ำเนี่ยแล้วคือผมเอ้ย ผมมองไม่เห็นน่ะ คือ มันมองไม่เห็นครับถ้าเราปรับภาพสูงคือเราจะมองไม่เห็นนะอันนี้ผมปรับสวย ที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดปรับภาพกากๆเราจะ
Enemies ahead!
เห็นเป็นตัวเลยครับผม
Enemies ahead!
อุ้ยด้านขวาก็มีอะนะในเมืองเดี๋ยวเราอ้อมออกด้านหลังดีกว่าครับยอมเจ็บวงนิดนึงนะแล้วค่อยตีเข้าวง ตรงนี้น่าจะเล่นได้มั้งอุ้ยเฮ้ยเชี่ยคนด้านหน้าชิบหายละเฮ้ย เอาโดนหัวโดดอุ้ย อุ้ย ก็บอกนี่ ก็บอกจะเอาผมลงก็คงมีแค่ลิฟต์อะต้องเข้าวงกันแล้วพักพวกเราต้องเข้าวงกันละ ขึ้นรถไหมเพื่อน ขึ้นรถอะเปล่า ขึ้นรถอะเปล่า เฮ้ยขึ้นรถเถอะขึ้นรถขึ้น <laughs> ไปผมไปก่อนละเจอกันนะผมต้องไปยึด
Marked a location.
position ก่อนเอาแล้วก็ชิดโอเค มาเอา smoke ก่อนแล้วกันขึ้นก็ไม่ได้ มันเฮ้ยเอ้าตรงข้ามก็มีเหรอแต่ข้างบนจะยิงหัวนะเพื่อนผมหาวิธีขึ้นมันอ๋อ เพียอุ้ยภาพชิด โอ้โห ไม่ตายสักตัว โอเคได้มาตัวเอาเพื่อนล้ม ชิปละเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอ่ะ what What the What โอ้เป้าโดนพื้นโอ้โหโดนทุกนัดเลย เอ้าเรียบร้อยโอ้โหดู replay ไม่ได้อีก โอ้โหกูเหลือจะเกลือ มาตายอย่างนี้ลูกซองซัดกู โอ้โห จบเลย โอ้ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ